เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ วันนี้ฟันนี่จะไปเที่ยวไหนคะพ่อเอ็ม
ทรายเอ้ยม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มเหรอม่อน
ไปโดยนี่ไงพูดแล้วก็มาเลย
โอ้รถมาพอดีเลย นี่ รถของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหลังคานะคะรถนะคะ
ก็แกมีวัดด้วย
ค่ะก็เพื่อนร่วมทางของเรานะคะนี่นะคะแล้วก็มีอาโออามีนด้วยนะเราจะไปขึ้นรถกันเลยเนาะ รถของเราติดแอร์ด้วยนะคะ
ปรับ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 เป็นแนวหน่อยดิ
ขอเขาก่อนน้องนะมันนี่ก่อนนะ
นอนได้หมดเลยแต่ว่า
นอนได้ค่ะ
นั่งหน้าได้ไหมคะอ่ะรอพี่เขาเปิดก่อนรอพี่เขา
อุ้ยเฌอเบ็ทต้องถอดรองเท้าหรือเปล่าเดี๋ยวเลอะของเขาลูก
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนเนาะมีมีอะไรกินบ้างครับเช้าเช้า
เป็นเอ่อมันจะมีโจ๊ก
เธอเธอเดี๋ยวตกลูก
โอ้ย
โอ้พี่เขาหยิบให้ขอบคุณค่าด้วยเก่งมาก
มีโจ๊กเนาะ มีโจ๊ก
แต่ว่า ถ้าเป็นร้านลาบมันจะเปิดประมาณ
เออร้านลาบไม่เอาละเข็ดแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ไปโดนมาแล้วพี่เอาเป็น
นอนอย่างนี้เหรอ
นั่งได้นั่งสบายๆเนี่ยพ่อเอ็มกำลังวางแผนนะคะว่าจะเดินทางไปไหนบ้างนะคะ ไปม่อนแจ่มนะคะทุกคน
เอาสมเพชรแล้วกันนะเป็นโจ๊กอีกรอบนึงแต่คนละร้านกันตอนแรกที่เราไปคนละถามเลย
นอนได้นะลูกนอนได้นะแล้วก็แวะกินข้าวนะคะออมเล็ตกินโจ๊กไหมลูกวันนี้ กินโจ๊กหรือว่ากินซาลาเปา ซาลาเปามีไหม นี่ไงมีซาลาเปาขนมจีบด้วยนะ เฌอเบ็ทกินโจ๊กไหมลูก
เรียกขนมจีบ
กินขนมจีบนะโอเคเดี๋ยวแม่อุ๊ดจัดให้นะ ตอนนี้นะคะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็กินแต่ซาลาเปานะออมเล็ตซาลาเปาหมูสับแม่อุ๊ดสั่งมาให้
มาร้านโจ๊กแต่ไม่กิน
อันนี้ของเฌอเบ็ทนะ ร้อนไหม
ร้อนร้อนร้อน เอา
ก็รู้บอกจะกินขนมจีบไม่ใช่เหรอ
สีส้มคือกุ้ง
กุ้งค่ะ ถ้าลูกไม่กินลูกไม่ขึ้นไปนะไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะเฌอเบ็ท
โจ๊กมาแล้วโจ๊กมาแล้วเมนูของเรา
อ่า
ครับผมน่าทานมาก
นี่นะคะโจ๊ก อันนี้เขาเหมือนบดข้าวมาเนาะพ่อเอ็ม
ใช่ โจ๊กโจ๊กมันต้องละเอียดอย่างนี้แหละ
แต่เขา จะ เหรอเขาชอบกินแบบเป็นข้าวมากกว่านะ
ถึงจะอร่อย อันนั้นไปกินข้าวต้มครับ
นี่เรามาสวนส้มนะคะสวนส้มจินจู ค่ะ
ตังลูกใจตังผู้ใหญ่เท่าไหร่เด็กเท่าไหร่ครับ
เฌอเบ็ทระวังนะลูก นะคะส้ม ส้มมันน้อยนิดของเรา สวยมาก สวยมากเลยนะคะสวนส้มจินจูที่ ม่อนแจ่มนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นส้มปลอม นี่นะเราก็มากับนาแต่พี่นัทด้วยนะคะ โอ้ดูบันได สองข้างทางเป็นสวนส้มปลอมนะคะ
เชเบตหันมาหน่อยเฌอเบ็ท
สวยมากเลย
เบตอันนี้หันมา
นี่นะคะ
แล้วไม่มาให้แม่ถ่ายรูปเลยอ่ะ
เฌอเบ็ท ชอบกินส้มไหมลูก อันนี้ส้มจริงหรือส้มปลอมคะลูก
ปลอมค่ะ
ส้มปลอมเหรอ กินได้ไหมคะ
กินไม่ได้ค่ะ
กินไม่ได้ นี่นะบันไดดูนะ หลายขั้นมากเลยนะคะเพื่อนๆ ครับ นี่พี่นัทไปนั่งยืนรอตรงนี้แล้วนะ ใส่หมวกด้วยค่ะ เฌอเบ็ทมันร้อนนะคะลูก หนูใส่หมวกด้วยนะคะ เดินไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวเหรอ โอ้ สวยมากๆเลย ซึ่งเทียบกับกรุงเทพนะ เราจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ แทบจะไม่ไม่มีเลย กลัวเหรอลูก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลยลูก นี่มีไก่ด้วย
อุ้ย พี่นัทมาดูไก่แล้ว
น้องไก่ เฌอเบ็ทอะไรอยู่บนหัวหนู เอ้ยนี่ อุ้ย
โอ้พี่
ไปลงไปข้างล่างไหม
กลัวมากเลย
นี่พี่นัทอยู่ตรงนี้แล้ว นี่เฌอเบ็ทเห็นไหม พี่นัท
พี่นัท
นัททำอะไร
หาหาไก่
หาไก่เหรอ เจอไก่หรือเปล่า
ไม่เจอเจอหนูเห็นมันไก่มัน
อืมอืม โอ้พี่นัทเร็วมากเลยนะคะ พี่นัทครับ
พี่นัท
พี่นัทเนี่ยเดี๋ยวลงไปนะลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะ
เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ให้น้องเฌอเบ็ทไปคนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ หนูต้องใส่หมวกก่อนได้ไหมอะคะ
แล้วหนูกับพี่นัท
ไปกับพี่นัทได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่เอา
กลัวอะไรคะลูก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องจับ งี้ราวของเขาสะอาดหมดแล้ว มือลูกก็สกปรกหมดแล้วนะลูก หืม ไม่ต้องจับลูก ไม่มีทางตกหรอก พี่นัทครับ พี่นัทลงไปยังไงอ่ะลูก อันนี้อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะคะ เฌอเบ็ทใส่หมวกด้วยลูก แม่อูพูดว่าให้เฌอเบ็ทใส่หมวกนะ สิบรอบแล้วนะเนี่ย ไม่มีส้มนะ ส้มน่าจะไม่ใช่ฤดูของเขานะ ก็เลยไม่มีส้มอาจจะมีเป็นแค่ผลเล็กๆ เท่านั้น ที่เหลือเขาก็จะประดับให้เรา อุ้ย มานี่มาเฌอเบ็ท เข้าไปตรงนี้ ระวังเหยียบน้ำนะลูก ค่อยๆเดินลูก อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ เล็กๆของ สวนส้มนะคะ แล้วก็มีที่นั่งด้วย
พี่คะจะไม่เปิดร้าน
เอาเหรอ มาดูตรงนี้ได้ลูกเฌอเบ็ทมาทางนี้เร็ว นี่ตรงนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะ เนี่ยเฌอเบ็ทมาตรงนี้ไหมอะ เนี่ย เนี่ย ไม่เป็นไร ขึ้นไปบนนี้ไหมคะ นั่งรอก่อนแล้วกันเนาะ นี่เรามาสูด อันนี้ไม่ใช่บันไดลูกโธ่ใครมานั่งตรงนี้ สวยมากๆเลยนะ แล้วก็เรามี เอฟ ซี ของเราด้วยนะคะ เขาเป็น คนดูแลที่นี่นะคะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่ชื่อว่าอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะลูก
ทำไม
ของใคร เอ้า แม่อูเหยียบเหรอ โอ้โทษทีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาจาก เอ่อสวนส้มแล้วนะ
ฟาดเลย
เอาพ่อเอมเป็นอะไร น้องไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อย
ได้ครับ
กินหมดยัง ออมเล็ตกินหมดยัง มาออมเล็ตมานั่งที่ประจำที่ค่ะ
มา ถือเป๊ปซี่ให้หน่อย
รู้แล้ว
ไม่เลยนะเป๊ปซี่
รู้แล้ว
หน่อย คือน้ำเป๊ปซี่
พ่อเอ็มจะตีแล้วนะเห็นไหม
คือน้ำเป๊ปซี่
ถ้าหนูดื้อ
มาซื้อน้ำเป๊ปซี่หน่อย้
รู้แล ว
ไม่ซื้อตอนนี้เลย
ซื้อมาแล้วไงคะ
ไม่ได้เราได้นิดเดียวนิดเดียวเอง
โอเคเนาะสำหรับคลิปสวนส้มวันนี้นะคะแม่ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เด็กร้องไห้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวได้
เด็กอะไรอ่ะ เด็กดื้อ
ไม่ใช่มา
บ๊ายบายค่ะ